สวัสดีค่ะทุกคน <coughs> วันนี้เรามากิน เขาเรียกว่าอะไรนะ เมี่ยง <coughs> กุ้ง กับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มตัวนี้เราทำเองนะคะทุกคนนี่ เป็นไง น่าทานไหม เดี๋ยวน้ำจิ้มตัวนี้เราเรา จะลงคลิปไว้ให้ว่าทำยังไงนะคะทุกคน โอเค เรามาเริ่ม เมี่ยงก่อนเลยค่ะทุกคน รสชาติจะเป็นยังไง มาลองกันก่อนค่ะทุกคน ทุกคน <laughs> จะบอกว่าแกะกุ้งลำบากมาก แกะกุ้งลำบากมากเลยทุกคน ลองกันเลยค่ะทุกคน นี่ มาใส่มีขนมจีนด้วยนะคะทุกคนนี่ ก็ใส่ขนมจีนเข้าไปด้วย นี่ แล้วก็ใส่กุ้ง แล้วก็ราด ซีฟู้ดอย่างนี้นะคะทุกคน อืม อร่อยค่ะทุกคน <coughs> อร่อยมาก อันนี้ จะลำบาก ในการ <laughs> แกะกุ้งมาก เราชอบกินกุ้งมากเลยนะคะทุกคนแต่ว่า เราแกะกุ้งไม่เป็นแกะเราไม่ชอบแกะกุ้งไม่ใช่แกะกุ้งไม่เป็นเราไม่ชอบแกะ อืม มันก็เลย ไม่ค่อยกินสักเท่าไหร่ นี่ <coughs> ใส่อย่างนี้นะคะทุกคน แล้วก็ ราดน้ำจิ้ม ซึบ นี่ นี่ค่ะทุกคน น่าทานไหม อร่อยมากเลยค่ะทุกคน ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราลงคลิป กินอย่างอื่นให้ดูแล้วกัน เพราะว่าเราเราทำเราทำเราอะชอบทำทำกับข้าวกินเอง ฝากติดตามด้วยนะคะทุกคน